E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ ตอนนี้นะคะคุณผู้ฟังอ่ะเราก็ไล่เปิดเพลงกัน playlist ของเราเริ่มต้นชั่วโมงนี้นะคะดูเลยดูเวอร์เวอร์อย่าเพ้อลงทุนมันไม่ใช่แค่เรื่องของการลงทุนอย่างเดียวค่ะ ลงทุนนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งและเป็นส่วนใหญ่ที่เรามักจะโดนแบบว่าคนนิสัยไม่ดีส่งข้อความมาหลอกเราสารพัดแบบนะคะเขาอ้อมชอบนะท่อนหนึ่งที่บอกว่าต้องเอ๊ะทุกครั้ง มันต้องเอ๊ะจริงๆเพราะล่าสุดอ้อมยังเอ๊ะเลยค่ะคุณผู้ฟังส่งมาผ่านใช้คำ เอส เอ็ม เอส Telegram บอกว่าอ้อมเนี่ยค้างชำระ M-Flow ให้กดลิงก์จัดการด้วย โทษนะ M-Flow ก็คือต้องขึ้นทางด่วน ทางเราขึ้นแต่มอไซค์ไปทางด่วนไม่ได้ มอไซค์ล้วนเลย เนี่ย เนี่ย แต่ถ้าเราตกใจเพราะว่าเราก็คือคนที่มีรถขับบ้างใช่ไหมเราอาจจะมีเผลอขับไปไหนหรือเปล่า ต้องตั้งสติกันให้ดีๆค่ะ มิจฉาชีพมาในทุกอนูที่จะมาเลย จริงๆมันก็ต้องระมัดระวัง จะจองตั๋วจะจองที่พักทุกวันนี้ก็ต้องระมัดระวัง วันก่อนจำได้ไหมรู้สึกว่าจะเป็นใครนะ น้องมาร์ชใช่ไหมไปจนถึงตรงนั้นแล้วอะที่พักอะก็ลำบาก คือบางทีเราก็คิดว่าเราเช็คมาอย่างดีจ่ายตังค์คือบางทีนะ ไอ้เพจของคนโกงอะคนกดไลค์ดูตัวเลขเยอะกว่าเพจจริงอีกเจ้าของที่พักอะบางทีก็แบบจะให้ดูตรงไหนวะเนี่ยนะแต่ก็ต้องกระตุกใจตัวเองเอาไว้นิดนึงและหลายๆครั้งเราก็อาจจะต้องจองผ่านช่องทางที่มันเชื่อถือได้แล้วก็จัดการเรื่องเอกสารแล้วก็ยืนยัน confirm กันให้เรียบร้อยค่ะการเดินทางของคุณจะได้ไปไหนมาไหนสะดวกปลอดภัยแล้วก็มั่นใจว่ามีที่พักแน่นอนและแน่นอนค่ะก่อนจะไปถึงที่พักเดินทางก่อนไหมจ๊ะเพราะฉะนั้นใครที่กำลังวางแผนเที่ยวต่างประเทศอย่างที่อ้อมถามคุณผู้ฟังว่าหลายที่ที่เป็นหมุดหมายของเราคือไทยก็เป็นหมุดหมายจากหลายที่แบบเป็นหมุดหมายจากคนจากต่างที่เยอะในขณะเดียวกันเราก็มีหมุดหมายที่จะไปเยอะไม่ว่าจะเป็นฝั่งจีนที่เราคุยกันใช่ไหมญี่ปุ่นเองก็ไม่น้อยเพราะฉะนั้นถ้าคุณวางแผนจะเที่ยวต่างประเทศช่วงวันหยุดยาวๆก็ต้องย้ำกันนะคะว่าอยากให้คุณเนี่ยวางแผนดีๆเพราะบินทั้งทีต้องดีต่อใจคุณด้วยไทยแอร์เอเชียเอ็กซ์ตั้งใจไปส่งสู่โตเกียวโอซาก้านาโงย่าซัปโปโรโซลเดลีเซี่ยงไฮ้โอ้โหคุณผู้ฟังแม่พูดเองยังชื่นใจเลยโตเกียวโอซาก้านาโงย่าซัปโปโรโซลเดลีเซี่ยงไฮ้เพียบสะดวกบริการดีและใส่ใจในทุกการเดินทางพร้อมโปรโมชั่นพิเศษราคาเที่ยวเดียวเริ่มต้นที่ สองพันหกร้อยยี่สิบห้า บาทคุณไม่ได้ฟังผิดเริ่มต้นนะคะสำหรับราคาเที่ยวเดียวที่ สองพันหกร้อยยี่สิบห้า บาทเด็ดๆๆจองเลยวันนี้ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงเวลาเดินทางตั้งแต่เมษายนเป็นต้นไป เออ น่าสนใจเลยทีเดียว เพราะคุณจะ add on อะไรก็ได้อะคุณจะ add on เอากระเป๋า คุณจะ add on hot seat คุณอยากจะ add on อะไรคุณ add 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 ในสิ่งที่คุณเลือกไง ถูกป่ะ ดูสายการบินดูประเทศตรงนี้ดูจะไปตรงนี้เนี่ยดูสิดูว่าจะไปตรงไหน คุณผู้ฟังมันเยอะ เราต้องจองให้ดี เราต้องใช้เงินให้เป็น ส่วนคุณผู้ฟังที่ส่งข้อความมาขอบ่นใช้ทางด่วนเป็นประจำเจอปัญหาเดียวกันไหมคะ ช่อง Easy Pass อันนี้จะเจอกับตัวทุกวันเลยค่ะ ไม้กั้นไม่ขึ้น หมายถึงรถคันอื่นนะคะ จะต้องเจอทุกวันจริงๆ ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่ปรับปรุง Easy Pass จะต้องมีไม้กั้นไม่ขึ้นเนี่ยทุกวันจริงๆเลย มีใครเจอเหมือนกันไหมคะ จริงๆ ช่อง Easy Pass คือสะดวกมากเลยนะคะ อืม เข้าใจนะคะ ก็เข้าใจจริงๆ เรื่อง Easy Pass คือเคยเป็นหนึ่งคนที่ใช้แล้วมันไม่ขึ้น แล้วก็ต้องมีเจ้าหน้าที่ และไอ้คนที่ทำให้มันไม่ขึ้นน่ะ เราเนี่ยก็จะรู้สึกลนลานเหมือนกันว่ากลัวคนข้างหลังจะ เออเออกึกกักกึกกัก บางครั้งมันก็มีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะคะ แต่ก็ไม่รู้จะบอกว่าบางทีก็ผิดที่เครื่องไหนอ่ะ มันก็บอกยากเหมือนกันเนาะ แต่คนที่ต้องเจอทุกวันมันก็คงเซ็งแหละค่ะ แต่อย่าลืมนะคะเราต้องเว้นระยะห่างกัน เขาก็บอกว่า ห้า เมตรใช่ไหม ระหว่างรถ เผื่อเหลือเผื่อขาดถอยหน้าถอยหลังค่ะ แต่ถ้าหลายคนบอกว่าทำไมประเทศอื่นเขาไปโฟลว์เลยอะ ไปกระจืดกระจืดกระจืด แล้วมีอะไรเกิดขึ้นก็ไปหักตังเอาปลายทาง ก็แล้วแต่ระบบของแต่ละที่ เอาเป็นว่าเราเจอกันไม่ค่อยต่างกันค่ะ แต่เพียงแต่อ้อมอาจจะโชคดีตรงที่ว่าอ้อมไม่ได้ขึ้นทางด่วนทุกวันเลยไม่ได้เจอทุกวัน คุณผู้ฟังขึ้นทุกวันก็เลยได้เจอทุกวันจะบอกว่างั้นลดวันขึ้นก็ใช่ที่ เดี๋ยวกลัวโดนคนผู้ฟังด่า
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอม อร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม ทาโร่ไลท์ลดโซเดียมลง สามสิบเปอร์เซ็นต์อร่อย work แน่ วาเป็กซ์โฉมใหม่ ยาดมแก้วิงเวียน แก้คัดจมูกกรอบกรอบมันฝรั่งแท้ทอดกรอบแผ่นหนา ชิ้นโต โดยอาหารยอดคุณ และ Stand Up Against Street Harassment จาก L'Oreal Paris
เจอกันนะคะ คืนนี้พุทธทอล์กพุทโธพี่อ้อยเผือกเติ้ลสามคนนั่งอยู่ตรงนี้ตั้งแต่สามทุ่มจนถึงห้าทุ่มกับเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มทาโร่ไลท์ลดโซเดียมลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อร่อย work แน่ วาเป็กซ์โฉมใหม่ยาดมแก้วิงเวียนแก้คัดจมูกกรอบกรอบมันฝรั่งแท้ทอดกรอบแผ่นหนาชิ้นโตโดยอาหารยอดคุณ Stand Up Against Street Harassment จาก L'Oreal Paris ค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
อ้อมคงจะต้องส่งคุณผู้ฟังเดินทางกลับบ้านนะคะ หรือเดินทางไปนู่นไปนี่ให้มีความสุขเท่าที่จะมีได้ค่ะ ก็ขอบคุณที่ให้เราอยู่เป็นเพื่อนนะคะ บางคนบอกว่า อขอบ่นหน่อยนะคะ ฟังทุกวันแต่ไม่เคยส่งมาเลยวันนี้ขอบ่นสักนิดนึงด้วยความยินดีกับคุณผู้ฟังอ้อมเชื่อว่าถ้าไม่สุดจริงๆอ่ะคุณผู้ฟังไม่พิมพ์อะไรมาขนาดนั้น ทางเรายินดีเสมอนะคะ ที่จะนั่งอ่านข้อความของคุณผู้ฟังที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นเพื่อนกันในแง่ที่ว่ามีอะไรแล้วบ่นมาพร้อมในขณะที่บางคนที่ขอเพลงมาแล้วก็ขอบคุณที่เราเปิดด้วยความยินดีค่ะ ถ้าอะไรที่จะช่วยให้คุณรู้สึกดีได้ว่าโลกไม่ได้ใจร้ายกับคุณไปทุกครั้งทุกวันหรือบ่อยๆ เราพร้อมเสมอนะคะอ่ะติดตามกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในช่วงเวลาของอ้อมบ่ายสามถึงหกโมงเย็นส่วน อี เอฟ เอ็ม เราติดตามกันได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวันค่ะ สวัสดีนะคะ
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
เก็บอารมณ์เก็บเอาเรื่องราวนั้นทิ้งไป เก็บเอาแรงที่จะใช้รักใครไว้กับตัวเอง ดีกว่าเอาไปเสียน้ำตา เก็บเอาใจเก็บเอารักที่ให้เขาไป เก็บเอาความตั้งใจและฝันที่เคยวาดไว้กับเขา